เป็นเศรษฐียาจกวณิพกพเนจรอะไรก็แล้วแต่ ยังหลงยังลืมยังชอบยังรัก ยังเกลียดในสิ่งที่ไม่ต้องการอยู่ กิเลสตัวนี้มันถึงดึงถึงลากเราให้ไปจมอยู่ในห้วงเหวในวัฏสงสาร ความเห็นในร่างกายความเห็นในวัตถุว่าสวยว่างามไม่จีรังยั่งยืนว่าเป็นอนัตตา พวกนี้ยังมีอยู่ในจิตสันดานของเราเอง ดังนั้นพระพุทธองค์จึงหาวิธีหาทางแก้ หาทางให้เวไนยสัตว์ทั้งหลาย ได้ดับทุกข์จากสิ่งพวกนี้ไป สติปัฏฐานสี่ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้ว เพราะว่านั่นแหละคือเป็นแนวทางของการปฏิบัติของนักปฏิบัติทั้งหลายที่จะ ทำให้ตัวเองพ้นจากทุกข์ ถึงจะพ้นไม่ได้หมดได้สักครึ่งหนึ่ง หรือครึ่งของครึ่งก็ยังดี กายานุปัสสนาสติปัฏฐานให้พิจารณาร่างกายของตนเอง เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ให้พิจารณาความทุกข์ สิ่งที่ทนได้ยากมันเกิดขึ้น จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานก็เอาจิตตนเองนี่แหละมาพิจารณาแล้วมันก็จะเกิด ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนั่นเอง นักปฏิบัติทุกท่าน ที่เป็นเกจิแล้ว หรือจะใช้คำว่าเป็นนักปฏิบัติตัวโยงแล้วเป็นถึงอาจารย์สอนมา มากต่อมากเช่น หลวงพ่อชาอย่างนี้ หลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นอะไรที่ท่านเป็นนักปฏิบัติจริงนี้ ท่านก็ไม่ได้ทิ้งของตรงนี้ ไม่ได้ห่างจากสติปัฏฐานสูตร ก็ยังเอาพวกนี้ไปปฏิบัติอยู่เพราะถ้าห่างจากนี้แล้วการปฏิบัตินั้นก็ ไม่เป็นหนทางที่จะนำไปสู่ความดับทุกข์นั่นเอง